ตึง ตอนนี้ น้องบุญเหลือมีตาเดียวนะคะ น้องบุญเหลือ ทำไมหนูถึงมีตาเดียวลูก กินเลยลูก กินด้วยกันลูก บุญเหลือ คนใจร้ายน่ะเอาหนูมาปล่อย หมาก็เลยกัดหนู หนูเลยวิ่งเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้